สวัสดีกล้องหน่อยค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะ มาให้อาหารอะไร
อาหารเป็ดอาหารห่านเนี่ยก็มานะเนี่ย
<laughs> เจ้าหมาน้อยมาด้วยเหรอลูก <laughs> มาเล่นเรียกห่านมาด้วยลูกห่าน เร็ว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 มาแล้วนี่มาแล้วนี่มาแล้ว
ไม่ได้ให้ขนมันสักที
มาแล้ว <laughs> โหมันจะสูงเท่าครึ่งตัวน้องนัทเลยเห็นไหม
อุ้ยตาย
<laughs> อะไรตาย น่ารักเนาะ
เขาอยู่ในมือเลยมาจิกโอ้ยสวัสดีจ้า
<laughs>
ตกใจไม่ตกใจ
นู่นให้เป็ดมั้งลูก เป็ดมาเร็ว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 
น่า
มาแล้วมาแล้ว โอ้โหมันขู่มันหิวมันอะ นู่นไอ้ข้างหลังหิวแล้วโยนให้มันหน่อยสงสารมันเออ โยนให้มันดีๆระวังตกร่องมันตกร่องแล้ว <laughs> นั่นนะ <laughs> ไปโยนตรงนู้น อ๋อมันขู่หมา เอ้ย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 
No no
อย่ากัดกันอย่ากัดกันแหม
มันจะแย่งกันป้ามันโชว์
มันสู้กันงั้นเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ยหมาหมาหมาหนีไปหมาหนีไป ป้าป้อนให้มันป้าป้อนให้มันนะไม่ไหว
<laughs> มันแย่งกันแล้วลูก
มันฉี่
มันเออมันเออ อ่า เออ เอออ่ะไอให้หมาส่วนอ่ะหมาก็
โอ้ย ป้า
มันก็กินเข้ามาน่ะ อ่ะอย่างเงี้ยมันจะได้แบ่งเท่ากันเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเป็ดด้วยเป็ดด้วย อ่ะกุ๊ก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 
เต็มตัวเลยนะ
อ่ะเรียกเป็ดเป็นไก่แล้ว กลับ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 มานี่แล้ว เอ้า เอ้า เออ เออ
ก็เยอะนะเนี่ย
อ้อ
พอนัดเทมันจะมาฝั่งนี้เลยนะ
อืม
หมาด้วยปลาหมามันก็ชอบนะ
เออมันชอบกินเฉยเลยนะเอออาหารดีๆนะ
อาหารข้าว
ชอบแสดงว่าอาหารเขาดีเนี่ย
ก็มีนะ
อ่ะ
อาหารข้าวไปแย่งเป็ดกินละป้า
<laughs>
ป้ามันขึ้นมาช้าแล้วป้า
ไหน
เป็ดทานหมาฟ้าสามตัวเลยเป็ดทานหมา
<laughs> อ้อ
เป็ดทานหมา สาม
<laughs>
โอ้ย
อืม อ่ะ อืม
ทีได้จ้ะ
มาชูสองนิ้วหน่อยลูก
ป้า
นี่มา
โยนให้เป็ดบ้างมัน
นี่อ่ะนี่นะมายืนทางนี้นี่มายืนทางนี้จะได้ให้อาหารมันสะดวก
ไม่
แล้วไงนี่ยืนทางนี้นี่
จะอยู่ฝั่งหมา จะหานนะจะอยู่
เอ้า
หาน
เอ้า อ่ะ
สวัสดีจ้าหาน
ชูสองนิ้วหน่อยชูสองนิ้วหน่อย ยิ้มไม่ยิ้มเลย <laughs> ปุ๊ก <laughs> อันนี้อันหนูให้มันไหม
โอ้ไม่เกี่ยวเลยคะไม่เกี่ยวหนู
มากันเยอะเลยเนี่ยนานๆเป็ดกับห่านมันจะมาคู่กันนะลูก อ่ะแก็บแก็บแก็บ
เป็ดฟ้าจะได้ก็ได้นะเอาก็ได้นะเอาก็ได้ทีละอันนะ
เออเออเปิดฝาแล้ววางไว้ลูก มันเห็นไหม
ฟ้ามันจะทะเลาะกันไหมค่ะ
ทะเลาะสิมันจะกัดกันอยู่นะ
โอเคมา
อย่าไปโยนตกร่องค่ะละลูกเสียดายของ
ใครอยากได้ก็จ้า
โน่น เรียกน้องนัทให้ทางเดี๋ยวป้าให้เป็ดหนูให้ห่านไปโยนไปทางนู้น
มันไม่ค่อยกินเลย
เรียกมันสิ มาเร็ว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 เออเขย่าเขย่าเออมันได้ยินแล้วน่ะอ่ะแล้วก็โยนไปให้มันมั่ง เออ
โอ้มันจะกินติดกันไหม โอ้ โห เฮ้ยให้ผ่านด้วยให้ปลา
<laughs>
ให้ปลาด้วยปลา
เออให้ปลาบ้างให้ปลาบ้าง
อย่าว่านะ
เอออ่ะเนี่ยให้ทางนี้ได้ทั้งเป็ดทั้งปลาทางนี้ได้ห่านได้หมาอ้าวกินกันด้วยกันไปหมด
ให้ปลาป้ามดก็อยากกินตัวนะด้วยนี้
เหรอมดในน้ำจะคิดกินหนูเหรอ
มาสิจะกัดนะ เอาไหม มันจะตกโลกไปน่ะ เป็นไง ป้าโยนมาทางนั้นป้างั้นจะ ให้เป็ดมาเยอะ มันโยนไปไหนยังไม่ค่อยเห็นมันเลย เอ้ย
เออบรรยากาศดีนะวันนี้ อากาศเย็นฝนไม่ตก ปลาลง โอ้ปลา วันนี้น้องนัทให้อาหารได้4อย่างเลยนะน้องนัทมีอะไรบ้าง มีอะไรหมามีอะไรอีก
ปลา มีเป็ด มีห่าน
โอ้4อย่างเลยวันนี้น้องนัททำดี4ประการเลยนะเนี่ย <laughs> ให้ทานสัตว์ <laughs> ดูดิมันอิ่มท้องเห็นไหมเนี่ยเราก็ออกจากบ้านมาแล้วก็มาให้อาหาร
แต่มัน
สัตว์
หมูป่า
กินใหญ่เลย ทางนี้บ้างทางนี้บ้างเป็ดมันรอกินอยู่
หมดแล้ว
อ้าวเหรอ
มากินทานบ้างทาน นะมันมีอีกเยอะนะให้มันมาดิ
<laughs>
โอ้ทำไมเราซื้อมาตั้ง3 อันนะงั้นนะ
ปิดฝาลูกไป ปิดฝาให้เรียบร้อยเดี๋ยวเอาไปคืนเขา
อ๋อ มาแปะหมดแล้ว
แล้วนี่เดี๋ยวเอาเดินไปเก็บที่เดิมเขาไป วิ่งไป
วิ่งไปตรงที่เราหยิบมาเลยอ่ะ
ใช่
วิ่งไปได้นะ ไม่มีแล้วจ้ะไม่มีแล้วจ้ะ หยิบจังหาฉันไม่ได้ นี่ เป็ดอดเลย ป้าเป็ดทำไมมันฟัน
อิ่มแล้ววันนี้ได้กินกันคนละกระปุกกระปุกดีแล้วลูก ไปปิดกล้อง
ตาทำไมตรงนั้นเยอะอยู่
วันนี้ถือว่าทำทานข้อหนึ่งนะรู้ไหมนะมีความสุขไหมลูก เห็นพวกมันกินมีชอบไหมนะดูมันกินเนี่ย พุงป่องเลย
โอ้ย
<laughs> ปิดกล้องปิดกล้องบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ